วันนี้งานปฐมนิเทศนะฮะหลักสูตรนิติศาสตร์มหาบัณฑิตสาขากฎหมายทั่วไปวันนี้เรามารับนักศึกษานะครับเพราะบางท่านมาลงรถไฟที่นี่นะฮะหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปที่มิวเซียมลำปางแล้วก็จุดต่างๆที่น่าสนใจนะฮะครับ ไป
นะคะ ก็จะเป็นมุม Netflix เอช บี โอ Go แล้วก็ เอ ไอ ที่เรามีให้บริการอยู่ในทีวี ก็คือ Google จะเป็นหนังสือออนไลน์ อันนี้ก็คือล็อกอินเข้าไปแล้วก็ถ้า
จะเป็นการรับชมวิดีทัศน์แนะนำ
ในรูปแบบของที่เราเรียกว่าเป็นระบบไฮบริดนะคะก็คือเป็น onsite ด้วยแล้วก็ออนไลน์ร่วมด้วยนะคะ ต้องมีทักษะแห่งโลกอนาคตแล้วเราถึงจะตามเราถึงจะตามทัน
โจทย์ใหญ่ของมันก็คือในเมื่อเราจัดการเรียนการสอนแบบทั้ง onsite และออนไลน์เราจะต้องสามารถที่จะ สามารถ justify ได้นะฮะว่าตัวคนที่เรียนทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะเข้าสู่ระบบการประมวลผลแล้วออกมาเป็นมหาบัณฑิตที่มีคุณภาพได้
แต่ว่าในความเป็นจริงประโยชน์ของการเรียนปริญญาโทเนี่ยมันใช้กับชีวิตจริงได้เยอะมาก เพราะมันเป็นการเรียนในลักษณะที่เราเรียกว่า เรียนเพื่อค้นคว้าเป็น แล้วสามารถคิด จากกรอบที่เราค้นคว้าเนี่ยนะครับได้ด้วยตนเอง
แต่ว่าพอตอนปอโทเนี่ยเรามีพื้นมีความรู้อาจจะมีประสบการณ์ทำงานมาในระดับนึงแล้วเราก็จะต่อยอดเราเริ่มตั้งคำถามมากขึ้นว่าเอ๊ะสิ่งที่เราเรียนมาในระดับปริญญาตรีเนี่ยมันถูกต้องมันใช่ทั้งหมดหรือเปล่าหรือว่ามันต้องมีการปรับเปลี่ยนกฎหมายมันต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างหรือเปล่ามันถึงจะเป็นรูปแบบที่ดีที่สุดนะคะ
หลังจากที่เราเรียนปตรีเราถูกป้อนออกมา อย่างที่อาจารย์หลาย ๆ ท่านบอกเนาะว่าเราได้ชุดความคิดจากการถ่ายทอดของอาจารย์มา แต่มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับการเรียนปโทก็คือการแตกแขนงองค์ความรู้ของตัวเองจากการศึกษาต่างประเทศว่าเขาเป็นยังไง
นั้นผมคิดว่าภาษาต่างประเทศที่สองเนี่ยถ้าทำได้นะครับ ถ้าทำได้เนี่ยผมอยากจะเชิญชวนพวกเราเนี่ยเอ่อถ้ามีความรู้ภาษาอังกฤษ ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยภาษาต่างประเทศที่สองเนี่ยมันยิ่งจะเปิดโลกทัศน์เปิดแดนค้นคว้าของเราออกไปอีกยิ่งกว่าภาษาอังกฤษ นะครับ
กฎหมายอะมันกว้างอยู่แล้วเนาะดังนั้นวิธีการถ้าเราอยากจะทำเริ่มต้นก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ให้พวกเราอะดูคำอธิบายหรือว่าไอตัว course specification อะ course outline อะค่ะ ดูก่อนในนั้นน่ะมันจะกำหนดหัวข้อย่อยในแต่ละการบรรยายเอาไว้
American Law School ต่างๆ ก็คือคุณจะเข้าเรียนหนึ่งชั่วโมงคุณต้องอ่านอย่างน้อยสองชั่วโมงสำหรับคาบเรียนหนึ่งชั่วโมงนั้นนะครับคือของเราก็อาจจะไม่ต้องขนาดนั้นอาจจะอ่านหนึ่งชั่วโมงสำหรับการเข้าเรียนหนึ่งชั่วโมง
ตอนนั้นในเรื่องของการสแกนวารสาร journal ต่างๆ ยังไม่แพร่หลาย ผมไปใช้เวลาขุดทั้งวันอยู่ที่ห้องสมุดสัญญาธรรมศักดิ์ใน shelf ที่เป็นวารสาร เปิดมันทุกหน้าทุกวารสารทุกเล่มว่าแต่ละเล่มมันมีวารสารมีบทความมีอะไรบ้างนะครับ แต่ทุกวันนี้มันเข้าถึงได้ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ตรงนี้ก็อยากจะย้ำว่าผ่านข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ต่างๆเนี่ยนะครับ ให้เริ่มเรียนรู้นะครับ
ดีลกับงานทางวิชาการสามารถครีเอทีฟสามารถสร้างงานเนี่ยได้ดีที่สุดในช่วงไหน พยายามสำรวจตัวเองนะครับซึ่งนี้ก็จะเป็นเรื่องวิถีชีวิตแต่ละคนละบางคนชอบกลางคืนคนชอบกลางวันอะไรพวกนี้
Recheck ว่าการจัดระบบ นะฮะในการออกแบบ วิธีวิจัยของนักศึกษาเนี่ยมันมีความเหมาะสมหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีบทบาทของกรรมการสอบที่จะเข้ามาช่วยรีวิว